สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวสปปลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวพัฒนา เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาดูวิธีคิดพร้อมๆกันนะครับ แอดก็จะย้อนให้ชมสองงวดนะครับ เริ่มงวด ห้าศูนย์แปด สี่สามหนึ่ง นะครับ วิธีคิดก็คือ ตัวเลขทั้งหมดหกตัวให้นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งนะครับ ห้าเป็นหก ศูนย์เป็นหนึ่ง แปดเป็นเก้า สี่เป็นห้า สามเป็นสี่ หนึ่งเป็นสอง จากนั้นนะครับ นี่จะเป็นแถวที่หนึ่งนะครับ นี่จะเป็นแถวที่สอง แถวที่หนึ่งก็นำตัวเลขทั้งหกตัวบวกกันนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกแปด บวกสี่ บวกสามบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ จากนั้นแถวที่สอง หกบวกหนึ่งบวกเก้าบวกห้าบวกสี่บวกสอง ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ จากนั้นให้นำสองบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับสาม นับเพิ่มเป็นสี่ แล้วก็ เลขสี่ก็บวกเพิ่มสี่แต้มนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด ก็จะได้เลขเด่นมาสามตัวนะครับ สาม สี่ แปด จากนั้นนะครับ แถวที่สองก็นำสองบวกเจ็ดนะครับ แล้วลบหนึ่งนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้าลบหนึ่งได้แปดนะครับ เมื่อได้แปด นับเพิ่มเป็นหนึ่งครั้งเป็นเก้า เมื่อได้เก้าบวกเพิ่มสองแต้มเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาอีกสามตัวนะครับ แปด เก้า หนึ่ง และผลรางวัลก็ออก เก้า แปด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ ก็จะได้สี่ได้แปดตรงนี้นะครับ ก็เข้าสองตัวบนนะครับ ก็จะได้แปด สี่นะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ ก็นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้ง เก้า แปด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ จากนั้นเลขเก้าก็นับเพิ่มแต้มเป็นศูนย์ แปดเป็นเก้า เก้าเป็นศูนย์ สองเป็นสาม แปดเป็นเก้า สี่เป็นห้า ก็จะเป็นแถวที่หนึ่ง จะเป็นแถวที่สองนะครับ แถวที่หนึ่ง เก้าบวกแปดบวกเก้าบวกสองบวกแปดบวกสี่ ได้สี่สิบนะครับ แล้วก็นำสี่บวกศูนย์ เท่ากับสี่นะครับ นับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นห้า และบวกสี่นะครับ ก็จะได้เก้า ก็จะได้เลขเด่นสามตัวสี่ ห้า เก้านะครับ จากนั้นแถวที่สอง ศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์บวกสามบวกเก้าบวกห้า ได้ยี่สิบหกนะครับ ก็นำสองบวกหกนะครับแล้วลบหนึ่ง สองบวกหกได้แปดลบหนึ่งได้เจ็ด นับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นแปด แล้วก็บวกเพิ่มสองแต้มเป็นศูนย์ ก็จะได้เลขเด่นมาอีกสามตัวเจ็ด แปด ศูนย์นะครับ และผลรางวัลก็ออกสี่ ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด สี่นะครับ ก็จะได้สี่ ได้เจ็ดตรงนี้นะครับก็จะเข้าสองตัวเจ็ด สี่นะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ก็นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งสี่ ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด สี่นะครับ เลขสี่นับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นห้า เลขห้านับเพิ่มเป็นหก เลขหนึ่งนับเพิ่มเป็นสอง เลขสองนับเพิ่มเป็นสาม เลขเจ็ดนับเพิ่มเป็นแปด เลขสี่นับเพิ่มเป็นห้า จะได้แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่หนึ่งนำตัวเลขหกตัวบวกกัน สี่บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองบวกเจ็ดบวกสี่ ได้ยี่สิบสามนะครับ และนำสองบวกสามเท่ากับห้า บวกห้านับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นหก แล้วก็หกบวกเพิ่มสี่แต้มเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาสามตัวห้า หก ศูนย์นะครับ จากนั้นแถวที่สอง ห้าบวกหกบวกสองบวกสามบวกแปดบวกห้า ได้ยี่สิบเก้านะครับ ก็นำสองบวกเก้านะครับแล้วลบหนึ่ง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดลบหนึ่งเท่ากับสิบ ก็จะได้ศูนย์ นับเพิ่มเป็นหนึ่ง และบวกเพิ่มสองแต้มเป็นสามนะครับ ก็จะได้เลขเด่น เก้าชุดนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วก็สาม ห้า สาม หก สาม ศูนย์นะครับ และสูตรนี้ ก็จะชนกับสูตรสามตัวบนสูตรนี้นะครับที่แอดได้ลงให้ แอดก็เน้นให้หนึ่งเก้าสี่เก้านะครับ เลขเด่นหกชุดมีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ก็จะชนที่ หนึ่งศูนย์นะครับ ชนหนึ่งศูนย์ชุดเดียวนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็จะมี สูตรนี้นะครับ สี่ห้าหก สี่ ห้า หกนะครับ ก็จะได้ชุดสามตัวสามชุดนะครับ สี่ หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งศูนย์นะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก เดือนแปดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เม็ดเดียวนะครับหนึ่งศูนย์ สามตัวสี่หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับที่มันเดินเข้าสองตัวบนนะครับสูตรนี้แอดก็ได้ทำไว้ดูนะครับก็ไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี ผลปรากฏว่ามันเข้านะครับแอดก็เลยนำมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ย้ำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี โชคดี ในวันศุกร์ที่สิบหกเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสวัสดีครับ